จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับองคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมทั้งมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการบ้านไม้ลันอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมคณะร่วมลงพื้นที่พร้อมมอบถุงพระราชทานให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถจำนวน 43 นายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
จากนั้นเดินทางไปยังโครงการจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแม่สวยอูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานประกอบด้วยเสื้อกันหนาวมอบให้แก่เด็กนักเรียน 15 ตัวถุงพระราชทานมอบให้ราษฎรในพื้นที่โครงการ 46 ถุงและผู้ปฏิบัติงาน 26 ถุงพร้อมทั้งเยี่ยมชมผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆและติดตามการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยปางคองพร้อมระบบส่งน้ำค่ะ